อะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับชมและรับฟังครับ ยินดีต้อนรับสู่ประเทศไทยครับ เย้ เอาล่ะ ก็คิดว่าเพื่อนๆส่วนใหญ่คงรู้ความเป็นมาและข้อมูลพื้นฐานของประเทศไทยในระดับหนึ่ง แต่ถ้าเพื่อนคนไหนไม่รู้จักประเทศไทยเลย ก็สามารถมารับชมและรับฟังได้เลยครับ เพื่อไม่ให้เสียเวลาเรามาดูกันเลยครับ
ครับ เรามาดูในส่วนของข้อมูลที่จะนำเสนอมีทั้งหมด ห้า ด้านครับ ได้แก่ หนึ่ง ข้อมูลทั่วไป สอง ด้านการเมืองการปกครอง สาม ด้านเศรษฐกิจ สี่ ด้านสังคมและวัฒนธรรม และ ห้า ด้านนโยบายต่างประเทศครับ
หัวข้อที่หนึ่ง ข้อมูลทั่วไป ประเทศไทย ประเทศไทยมีชื่อทางการคือ ราชอาณาจักรไทย หรือ The Kingdom of Thailand เมืองหลวงคือ กรุงเทพมหานคร หรือ Bangkok กษัตริย์ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว หรือรัชกาลที่สิบ นายก พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา การปกครอง ปกครองแบบระบอบประชาธิปไตย ภาษาประจำชาติ ภาษาไทย วันชาติ วันที่ ห้า ธันวาคมครับ สกุลเงิน บาท สัตว์ประจำชาติ ช้าง ดอกไม้ประจำชาติ ดอกราชพฤกษ์ อาหารประจำชาติ ต้มยำกุ้ง ผลไม้ประจำชาติ มังคุด ชุดประจำชาติ คือ ชุดพระราชนิยม โดยผู้ชายจะเรียกว่า ชุดพระราชทาน ส่วนผู้หญิงจะเรียกว่า ชุดไทยจักรี วันที่เป็นสมาชิกอาเซียน คือ วันที่ แปด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบ ประชากรประมาณ หกสิบหกจุดหนึ่งเก้า ล้านคน ศาสนาประจำชาติ คือ ศาสนาพุทธ คิดร้อยละ เก้าสิบสี่จุดห้าศูนย์ ครับ หัวข้อที่สอง ด้านการเมืองการปกครอง
หนึ่ง เรามาดูในส่วนของความเป็นมาและความหมายของประชาธิปไตย เดิมอยู่แล้วประเทศไทยมีการปกครองแบบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ในพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบห้า และในวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ก็ได้เปลี่ยนเป็นระบอบประชาธิปไตย ระบอบการปกครองแบบประชาธิปไตยก็คือ อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข มีรัฐธรรมนูญเป็นกฎหมายสูงสุดในการปกครองประเทศ และอำนาจอธิปไตยเป็นของประชาชนครับ
สอง เรามาดูในส่วนของรัฐธรรมนูญและความหมายของรัฐธรรมนูญ รัฐธรรมนูญคือกฎหมายสูงสุดของราชอาณาจักรไทย รัฐธรรมนูญมีตั้งแต่พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ประเทศไทยมีรัฐธรรมนูญทั้งสิ้น ยี่สิบ ฉบับ ปัจจุบันเป็นฉบับที่ ยี่สิบ และถือว่าประเทศไทยมีรัฐธรรมนูญมากที่สุดในทวีปเอเชีย สาม การแบ่งเขตการปกครอง บทความหลักที่การแบ่งเขตการปกครองของประเทศไทยและจังหวัดในประเทศไทยแบ่งเป็น ภาคเหนือ ภาคอีสาน ภาคกลาง ภาคตะวันออก ภาคตะวันตก และภาคใต้ ประเทศไทยแบ่งเขตการบริหารออกเป็น หนึ่ง ราชการส่วนกลาง สอง ราชการส่วนภูมิภาค และ สาม ราชการส่วนท้องถิ่น
หัวข้อที่สาม ด้านเศรษฐกิจ
ประเทศไทยเราเป็นระบบเศรษฐกิจแบบผสม โดยมีรายได้หลักจากอุตสาหกรรม การส่งออกสินค้า การบริการการท่องเที่ยว เป็นต้น โดยมีพื้นที่บริเวณลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาและแม่น้ำโขง โดยมีแหล่งอุตสาหกรรมกระจายอยู่ทั่วทุกภาค เช่น การแปรรูปผลผลิตการเกษตร ยานยนต์ อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ เครื่องหนัง ไทยถือว่าเป็นประเทศที่ส่งออกข้าวเป็นอันดับต้นๆของโลก ในส่วนพืชผลทางการเกษตรที่สำคัญ เช่น ยางพารา ข้าวโพด มันสำปะหลัง ผลไม้นานาชนิด เป็นต้น และยังมีการเพาะเลี้ยงปศุสัตว์ เช่น โค สุกร เป็ด ไก่ เลี้ยงปลาในกระชังทั้งปลาน้ำจืดและปลาน้ำเค็ม การทำนากุ้ง การเลี้ยงหอย เป็นต้น เนื่องจากประเทศไทยมีความอุดมสมบูรณ์ด้านพืชพันธุ์ธัญญาหารตลอดปีเลยครับ
หัวข้อที่สี่ ด้านสังคมและวัฒนธรรม ประเทศไทยมีประชากรประมาณ หกสิบหกจุดหนึ่งเก้า ล้านคน มีศาสนาประจำชาติคือพระพุทธศาสนา การแต่งกายสำหรับชุดประจำชาติของประเทศไทยคือชุดไทยพระราชนิยม โดยชุดสำหรับชุดผู้ชายจะเรียกว่า ชุดพระราชทานหรือเสื้อพระราชทาน และชุดของผู้หญิงคือชุดไทยจักรี ภาษาที่ใช้คือภาษาไทย และยังมีการใช้ภาษาไทยสำเนียงอื่นในแต่ละภูมิภาคด้วย เช่น ภาษาไทยถิ่นเหนือในภาคเหนือ ภาษาไทยถิ่นใต้ในภาคใต้ และภาษาไทยถิ่นอีสานในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ประเพณีไทยเป็นเอกลักษณ์ทางวัฒนธรรมอย่างหนึ่งที่มีความน่าสนใจและดึงดูดนักท่องเที่ยวได้จำนวนมาก อาหาร ประเทศไทยขึ้นชื่อเรื่องอาหารเป็นอย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นอาหารคาวหรืออาหารหวานที่มีรสชาติอร่อย และนอกจากอาหารแล้ว ประเทศไทยยังมีสถานที่ท่องเที่ยวที่เป็นเอกลักษณ์ ไม่ว่าจะเป็นหมู่เกาะที่สวยงาม และโบราณสถานที่แสดงให้เห็นถึงความเก่าแก่และความเจริญรุ่งเรืองในอดีตของไทย
หัวข้อที่ห้า ด้านนโยบายต่างประเทศ เข้าสู่ช่วงของนโยบายต่างประเทศของไทยในปัจจุบัน มีนโยบายเป็นมิตรกับทุกประเทศ โดยส่งเสริมโครงการความร่วมมือระหว่างประเทศด้วยกัน มุ่งเน้นการเชื่อมโยงทางเศรษฐกิจ ในส่วนความสัมพันธ์กับอาเซียนนั้น ไทยมีบทบาทอย่างแข็งขันในกิจกรรมของอาเซียน ตลอดรวมทั้งยังมีส่วนให้ร่วมมือในด้านต่างๆ การจัดตั้งเขตการค้าเสรีอาเซียนหรืออาฟตา การประชุมอาเซียนว่าด้วยความร่วมมือด้านการเมืองและความมั่นคงในภูมิภาคเอเชียและแปซิฟิก สนธิสัญญาเขตปลอดอาวุธนิวเคลียร์ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ซึ่งนอกจากจะสร้างพันธมิตรและความเป็นปึกแผ่นแล้ว เปิดโอกาสให้มีการขยายตัวด้านการค้าและการลงทุนในประเทศไทยมากขึ้น ซึ่งนำผลดีมาสู่ประเทศของเราครับ หนึ่ง การปกป้องและเชิดชูสถาบันกษัตริย์และการสร้างความเชื่อมั่นต่อประเทศไทย คือ การเน้นย้ำการมองไปข้างหน้าและยืนยันการก้าวไปสู่ประชาธิปไตยที่เข้มแข็งและยั่งยืนของไทย ตลอดจนศักยภาพในการเป็นศูนย์กลางด้านต่างๆและความเข้มแข็งของพื้นฐานทางเศรษฐกิจของไทย สอง การกระชับความสัมพันธ์กับต่างประเทศและส่งเสริมบทบาทไทยในเวทีระหว่างประเทศ คือ การสานต่อความร่วมมือกับประเทศเพื่อนบ้านและนานาประเทศ ทั้งในระดับทวีภาคีและพหุภาคี และต่อยอดความร่วมมือกับประเทศยุทธศาสตร์ มีศักยภาพเพื่อส่งเสริมความมั่นคงในภูมิภาคและในระดับโลก และส่งเสริมความเจริญก้าวหน้าอย่างยั่งยืนรวมกันไปในทุกมิติ สาม การทูตเพื่อประชาชน คือ การให้ความคุ้มครองและดูแลคนไทยในต่างประเทศ รวมทั้งคนไทยที่ถูกหลอกเป็นผู้เสียหายในขบวนการค้ามนุษย์ เช่น การค้าประเวณีและแรงงานไทยที่ประสบปัญหาในต่างประเทศ การให้บริการด้านต่างๆแก่ประชาชน เช่น การทำหนังสือเดินทาง สี่ การแก้ไขปัญหาอาชญากรรมข้ามชาติ การลดความเหลื่อมล้ำของสังคม การรักษาความมั่นคงของฐานทรัพยากร คือ การบูรณาการความร่วมมือกับหน่วยงานภายใน เสริมสร้างความร่วมมือระหว่างประเทศในด้านที่เกี่ยวข้อง ตลอดจนการชี้แจงทำความเข้าใจและให้ข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับพัฒนาการและผลการดำเนินการป้องกันแก้ไขปัญหาของไทย ห้า การเตรียมความพร้อมเข้าสู่ประชาคมอาเซียน คือ การสร้างความตื่นตัวต่อการเข้าสู่ประชาคมอาเซียนในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ผ่านช่องทางต่างๆ และร่วมมือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งภายในและต่างประเทศ เพื่อส่งเสริมความเชื่อมโยงในภูมิภาคและป้องกันการแก้ไขปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้น ตลอดจนการเสริมสร้างความร่วมมือระหว่างอาเซียนกับประเทศคู่เจรจา หก การเพิ่มศักยภาพทางเศรษฐกิจของประเทศ คือ การดำเนินการเชิงรุกในการสนับสนุนการเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของไทย การสร้างความเชื่อมั่นต่อศักยภาพและเศรษฐกิจของไทย และการส่งเสริมการค้าการลงทุนกับต่างประเทศด้วยครับ
สมาชิกในกลุ่มมีดังนี้ หนึ่ง นายซาลมาน ซะเต็ง เลขที่ สามสิบเอ็ด ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกทับสี่ สอง นายนริศ มะนอ เลขที่ สามสิบสาม ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หกทับสี่ สาม นายลุกมาน เจ๊ะอารง เลขที่ สามสิบสี่ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หกทับสี่ และ สี่ นายมูฮัมหมัดอัสโร เดรอฮะ เลขที่ สามสิบเจ็ด ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หกทับสี่
เป็นไงกันบ้างเอ่ย สนุกกันไหม ถ้าผิดประการใดก็ขออภัยณที่นี้ด้วย ถ้ามีใครไม่เข้าใจตรงไหนสามารถถามมาได้นะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมและรับฟังครับ ขอบคุณครับ
เราจะทำตามสัญญา ขอเวลาอีกไม่นาน แล้วแผ่นดินที่งดงามจะคืนกลับมา เราจะทำอย่างซื่อตรง ขอแค่เธอจงไว้ใจและศรัทธา แผ่นดินจะดีในไม่ช้า ขอคืนความสุขให้เธอประชาชน